วันที่ 17 กรกฎาคม 2566 ที่ห้องดุสิตาโรงแรมภูพานเพลส สถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จัดอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่องการจัดการโครงการวิจัยและบริการวิชาการสู่การใช้ประโยชน์ในพื้นที่และชุมชน อย่างแม่นยำและมุ่งผลสัมฤทธิ์ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ก้องภพชาอมาตย์รองอธิการบดีกล่าวเปิดการอบรมและได้รับเกียรติจากดร.ปิยทัศน์ พานอนุรักษ์จากสถาบันคลังสมองของชาติ และรองศาสตราจารย์ดร.เขมรัตน์ เถลิงศรี คณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นวิทยากรบรรยาย โดยมีคณาจารย์บุคลากรทั้งภายในและภายนอกกว่า 40 คน สนใจเข้าร่วมการอบรมจากนั้นวันที่ 18 ถึง 21 กรกฎาคม 2566 ได้ลงพื้นที่จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ Best Practice การวิจัยและบริการวิชาการสู่การสร้างความเปลี่ยนแปลงเชิงพื้นที่ โดยในวันที่ 18 กรกฎาคม เป็นการลงพื้นที่โรงเรียนหนองหลวงศึกษา อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ในประเด็นแลกเปลี่ยนเรียนรู้สถานศึกษาสร้างการเรียนรู้สู่การพัฒนาชุมชนท้องถิ่น วันที่ 19 กรกฎาคม ลงพื้นที่ชุมชนคุ้มกลางธงชัย อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในประเด็นสตรีทอาร์ตคุ้มกลางธงชัย เมืองเก่าสกลนครสู่เมืองสร้างสรรค์ เพื่อส่งต่อและอนุรักษ์สู่คนรุ่นใหม่ และวันที่ 21 กรกฎาคม 2566 ลงพื้นที่วิสาหกิจชุมชนสวนป่าอินทรีย์ท่าศรีไคลใหม่ ตำบลธาตุ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในประเด็นการจัดระบบการผลิตพืชผักแบบครบวงจร เพื่อการยกระดับรายได้สกลนครโมเดลซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้อยู่ภายใต้การดำเนินโครงการส่งเสริมสนับสนุนการขับเคลื่อนงานยุทธศาสตร์การวิจัยและพัฒนาเชิงพื้นที่ เป็นเวทีนักวิชาการ คณาจารย์ นักวิจัย และนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ที่จะได้รับฟังเสียงสะท้อนจากสถานการณ์ความต้องการของเครือข่ายเป้าหมาย และประชาชนในพื้นที่ เพื่อจะได้นำข้อมูลไปจัดทำแผนการดำเนินงานสร้างการเปลี่ยนแปลงของชุมชนพื้นที่ ซึ่งจะส่งผลดีต่อมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครในการเป็นมหาวิทยาลัยที่ยืนเคียงคู่กับการพัฒนาท้องถิ่นในอนาคตต่อไป วันที่ 18 กรกฎาคม 2566 ศูนย์เทคโนโลยีที่เหมาะสม คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วุฒิชัย รสชาติ รองคณบดี ฝ่ายวิจัย บริการวิชาการและพันธกิจสัมพันธ์ พร้อมด้วยนายเทพกรลีลาแต้ม หัวหน้างานศูนย์เทคโนโลยีที่เหมาะสม จัดกิจกรรมการเพิ่มมูลค่าตะกร้าสานเส้นพลาสติก ณ ชุมชนบ้านพังขว้างใต้ ตำบลพังขว้าง อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ภายใต้โครงการการพัฒนาและยกระดับคุณภาพมาตรฐานผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชนท้องถิ่น โอท็อป เพื่อให้สมาชิกในกลุ่มเกิดทักษะและแนวคิดในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีรูปร่างขนาดและลวดลายในรูปแบบใหม่ที่ทันสมัย และเป็นไปตามความต้องการของผู้บริโภค และยังเป็นการส่งเสริมสนับสนุน พัฒนาผลิตภัณฑ์ตะกร้าสานเส้นพลาสติกของกลุ่มชมรมผู้สูงอายุบ้านพังขว้าง ซึ่งเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และก่อให้เกิดเป็นรายได้เสริม โดยการนำเศษพลาสติกชนิดโพลีโพรพิลีนที่มีความเหนียวยืดหยุ่นและแข็งแรงนำมาจักสานเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น ตะกร้ากระเป๋าที่ใส่แก้วน้ำเยติ และกล่องใส่เสื้อผ้า พร้อมกันนี้ยังเป็นการบูรณาการการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาเคมีเพื่อชุมชนของนักศึกษาสาขาวิชาเคมี ในการร่วมบริการวิชาการแก่ชุมชนและท้องถิ่น ควบคู่กับการจัดการเรียนการสอนที่นักศึกษาได้ลงมือปฏิบัติจริง และช่วยเหลือชุมชนในการเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้ารูปแบบออนไลน์ในหลากหลายช่องทางอีกด้วย งานจัดการทรัพย์สินทางปัญญาถ่ายทอดเทคโนโลยีและนวัตกรรมสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จัดอบรมเชิงปฏิบัติการการยกร่างคำขอจดทะเบียนอย่างไรให้ได้รับสิทธิบัตรการประดิษฐ์และอนุสิทธิบัตรในวันพุธที่ 19 กรกฎาคม 2566 ที่ห้องประชุมอาคารสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โครงการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้อาจารย์และนักวิจัยได้รับความรู้ความเข้าใจในการยกร่างคำขอสิทธิบัตรการประดิษฐ์และอนุสิทธิบัตรผลงานวิจัยและงานสร้างสรรค์ของมหาวิทยาลัยให้ได้รับความคุ้มครอง สามารถนำไปใช้ประโยชน์และต่อยอดสู่เชิงพาณิชย์ โดยดร.นภาพัฒน์ชัยทรัพย์อนันต์ นักวิชาการตรวจสอบสิทธิบัตรชำนาญการกองสิทธิบัตรกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์เป็นวิทยากรให้ความรู้ ซึ่งได้รับความสนใจจากอาจารย์และนักวิจัยจากคณะต่างๆ ที่ได้นำรายละเอียดนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ของตนเองเข้าร่วมอบรมพร้อมฝึกปฏิบัติ และจากนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครจะมีการยกร่างคำขอสิทธิบัตรการประดิษฐ์และอนุสิทธิบัตรพร้อมยื่นคำขอจดทะเบียนต่อกรมทรัพย์สินทางปัญญาเพิ่มยิ่งขึ้น เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2566 ที่ลานอเนกประสงค์ชั้น 1 อาคาร 13 ภาพบรรยากาศกิจกรรมดีๆของชาวมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ประกอบด้วยผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมบริจาคโลหิตที่จัดขึ้นโดยงานอนามัยและสุขาภิบาล กองพัฒนานักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนคร หน่วยบริการโลหิตโรงพยาบาลศูนย์สกลนคร ซึ่งจัดขึ้นในโอกาสพิเศษ วาระครบรอบ 59 ปี จากโรงเรียนฝึกหัดครูสู่มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร และเป็นการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องสำหรับกิจกรรมที่ส่งเสริมการสร้างคุณธรรมจริยธรรม รู้จักการเสียสละเพื่อส่วนรวม รวมถึงการแบ่งปันความสุขให้กับผู้อื่น และสนับสนุนให้นักศึกษาและบุคลากรของมหาวิทยาลัย เป็นคนดีมีจิตสาธารณะ ซึ่งตรงกับอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ว่าด้วยการสร้างบัณฑิตให้เป็นคนดีมีจิตสาธารณะ และมีทักษะวิชาชีพโดยครั้งนี้มีนักศึกษาและบุคลากรมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร สนใจเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก และได้รับปริมาณโลหิตจำนวน 76,400 ซีซี วันที่ 21 กรกฎาคม 2566 บัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร รับรายงานตัวและปฐมนิเทศนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาประจำปีการศึกษา 2566 ณ หอประชุมจามจุรี 1 โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริต ชาญชิตปรีชา รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร กล่าวต้อนรับและกล่าวเปิดการปฐมนิเทศ จากนั้นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุรศักดิ์แสนทวีสุข ผู้อำนวยการบัณฑิตวิทยาลัย กล่าวรายงานและบรรยายพิเศษในเรื่องข้อคิดในการเรียนระดับบัณฑิตศึกษา พร้อมกับแนะนำผู้บริหารประธานหลักสูตร และเจ้าหน้าที่ประจำหลักสูตร โดยในปีการศึกษา 2566 มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครได้รับนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา เข้าศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกรวม 175 คน วันที่ 21 กรกฎาคม 2566 สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จัดโครงการบรรยายพิเศษสำหรับนักศึกษา เส้นทางสู่การเป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ณ หอประชุมมหาวชิราลงกรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริต ชาญชิตปรีชา รักษาราชการแทนอธิการบดีกล่าวเปิดโครงการ และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมบูรณ์ชาวชายโขง รองอธิการบดีกล่าวรายงานโดยได้รับเกียรติจากนายเอกพงษ์มุกสิกะเจริญผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมธุรกิจเทคโนโลยีและนวัตกรรม กองส่งเสริมและประสานเพื่อประโยชน์ทางวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม สำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม บรรยายในหัวข้อ การเป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่เริ่มต้นอย่างไร เส้นทางสู่การเป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่ประสบความสำเร็จและยั่งยืน แหล่งทุนและหน่วยงานสนับสนุนเป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่ต่อด้วยการบรรยายจากศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์เมธาวียีมิน ผู้เชี่ยวชาญด้านการสร้างผู้ประกอบการ และนางสาววิทยาบุญศรี นักพัฒนาธุรกิจ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการเริ่มต้นสู่การเป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่ของนักศึกษา ศูนย์ความเป็นเลิศด้านพลังงานทางเลือกสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จัดการประกวดนวัตกรรมสำหรับการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนปี 2566 ในวันที่ 21 กรกฎาคม 2566 ณ โถงกิจกรรมอาคาร 13 มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริต ชาญชิตปรีชา รักษาราชการแทนอธิการบดีกล่าวเปิดกิจกรรม และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ก้องภพชาอมาตย์รองอธิการบดีกล่าวรายงาน พร้อมด้วยคณะกรรมการจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จากนั้นเป็นการนำเสนอผลงานนวัตกรรมด้านพลังงานทางเลือกของนักเรียนนักศึกษา กิจกรรมนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ นวัตกรรม และเทคโนโลยี เพื่อส่งเสริมทักษะด้านวิทยาศาสตร์ที่นำไปสู่การทำโครงงานและงานวิจัย และเพื่อเป็นการเปิดเวทีแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านนวัตกรรม ซึ่งได้รับความสนใจจากนักเรียนนักศึกษาและผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรม ส่งผลงานเข้าร่วมประกวดจำนวน 38 ทีม